กล้องติดรถยนต์ สาม กล้อง WiFi ปรับมุมมองกล้องห้องโดยสารได้ กล้องหน้าคมชัด กล้องหลังมีเลนส์ถอยใช้งานง่ายดูออนไลน์ผ่านมือถือ รับประกันได้ถึง สอง ปีเต็มกับ Axon Raptor X ทรี Axon Raptor กล้องติดรถยนต์ที่มีกล้องห้องโดยสารช่วยบันทึกภาพเหตุการณ์ภายในรถ สามารถพับเลนไปด้านหน้าได้เมื่อต้องการความเป็นส่วนตัว ส่วนกล้องหน้าคมชัดระดับ Full เอช ดี เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ที่มาพร้อมกับโหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ ปรับแสงอัตโนมัติ ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน และกล้องหลังอัปเกรดความยาวให้ถึง หกสิบเก้า เมตร ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น และยังติดตั้งนอกตัวรถได้ เพราะว่ากันน้ำกันฝนทนแดด และที่สำคัญ สามารถจำไฟถอยต่อเป็นจอมองถอยหลังได้ด้วย ให้คุณถอยจอดอย่างปลอดภัยหายห่วง ดูภาพออนไลน์ผ่านมือถือง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Vider สามารถดูภาพย้อนหลังได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังและกล้องห้องโดยสาร และยังสามารถบันทึกลงมือถือของคุณได้ เอาไว้ใช้เป็นหลักฐานในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันที Axon Raptor ใช้วัสดุพรีเมียม ทนความร้อนมาพร้อมกาวอะคริลิกโฟม ติดแน่น ทนแดด อัปเกรดจากรุ่นเดิมๆที่ใช้ขายึดแบบดูดกระจก พอใช้ไปนานๆยางก็เสื่อมหลุดร่วงเสียหายสำหรับการติดตั้งตัวนี้ติดตั้งง่ายภายใน สาม ขั้นตอน หนึ่ง ใส่การ์ดลงในช่องด้านข้าง สอง ติดสติกเกอร์รองพื้น จากนั้นติดตัวกล้องบริเวณใต้กระจกมองหลัง สาม เสียบสายชาร์จที่จุดบุหรี่ เท่านี้ก็ใช้งานได้ทันที ส่วนการดูภาพผ่านมือถือทำได้ง่ายมากๆ เพียงก็กดปุ่มลูกศรซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นเข้าแอปพลิเคชัน Vider และกดเชื่อมต่อ WiFi ของตัวกล้อง โดยใส่รหัส หนึ่งถึงแปด เพียงเท่านี้จะดูภาพย้อนหลังดาวน์โหลดหรือว่าแชร์ก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Vider ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ ถ้าพูดถึงฟังก์ชันตัวนี้ให้มาครบจบในตัวเดียว ตั้งแต่โหมด Loop Recording บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติแบบไร้รอยต่อ ไม่ไม่เต็มวิดีโอไม่ขาดช่วง โหมดบันทึกขณะจอด เมื่อตรวจพบแรงกระแทก กล้องจะติดและบันทึกภาพพร้อมล็อกไฟล์อัตโนมัติด้วยโหมด G Sensor ไฟล์สำคัญไม่หายใช้เป็นหลักฐานสำคัญได้ทันทีเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน มั่นใจในคุณภาพและบริการเพราะ Axon คิว ซี สินค้าลูกชิ้นก่อนส่งถึงมือคุณ Axon Raptor T กล้องติดรถยนต์ สาม กล้องดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ มีจำหน่ายแล้วในราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้รับไปเลยในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รับประกันสินค้า สอง ปีเต็ม รับของก่อนจ่ายสินค้ามีปัญหาสามารถส่งเคลมผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นได้ทุกสาขา เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย